สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาเลยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Leaker เบอร์ใหญ่เช่นเดิมนะฮะ นี่เปลี่ยนชื่ออีกแล้วเป็นไงแล้ว <laughs> เปลี่ยนแม่งทุกชื่อนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่หล่อสุดในกทมนะฮะ กองทัพหมา <laughs> นี่เล่นเองด้วยอีกแล้วนะฮะ ไม่มีใครเล่นด้วยเหงาละสินะฮะ โกโร่ครับ น่าจะเป็นพันชิบะนะ ดูจากทรงแล้วตามประเทศญี่ปุ่นนะฮะ อ่ะ เรามาพูดถึงโกโร่กันเลยดีกว่า โกโร่นะครับ เป็นตัวละคร support ที่เพิ่ม DEF ได้เยอะมากๆ ผมว่าน่าจะได้เกือบเกือบพันเลยนะ DEF อ่ะ ก็ตาม step ก็คือให้โกโร่มาเล่นกับอิโต้นั่นแหละนะฮะ เรามาดูที่ skill ธาตุกันก่อนเลยละกัน skill ธาตุนะครับ โกโร่จะปักธงขึ้นมา 1 อันนะครับ แล้วก็ธงนี้จะทำความเสียหาย 1 ฮิตนะ แล้วก็ได้ buff ตามจำนวนตัวละครหินที่อยู่ในทีม หมายความว่าไง คือโกโร่เนี่ย มันบังคับว่าต้องมี 3 หินถึงจะได้ effect buff ครบทุกอัน นึกภาพออกใช่ไหมอ่ะ ถ้ามีหินตัวเดียว มันจะเพิ่ม DEF ครับ อันนี้คือ buff แรก หินตัวเดียวเพิ่ม DEF อย่างเดียว DEF เพิ่มเป็นหน่วยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้ามีหิน 2 ตัวอยู่ในทีม คือมันจะต้านทานการเขาเรียกอะไร การกระเด็นหรือชะงัก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าต้านเยอะต้านน้อยแค่ไหน เพราะว่าต้านของแต่ละตัวไม่เท่ากันนะฮะ ตัวสุดท้ายครับ ถ้ามีธาตุหิน 3 ตัวอยู่ในทีม มันจะได้โบนัส damage ธาตุหินเพิ่ม 15% นะครับ ประมาณนี้ ซึ่ง skill นี้ downtime ไม่มี มันใช้ได้ตลอด เพราะว่า skill อยู่ทั้งหมด 10 วิ แล้วก็มี cooldown 10 วิ เพราะฉะนั้นมันจะปักได้เรื่อยๆนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill ธาตุ ส่วนเรามาดู ulti ครับ ulti อ่ะ เหมือนก๊อป skill ธาตุมา เมื่อกด ulti นะฮะ เขาจะใส่ทุยจะสร้างหรือจะเสกเอาสักอย่าง จะเสกหมาออกมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ทำ damage 1 hit ตอนเรียกออกมานะฮะ แล้วก็ไอหมาเนี่ยมันจะลอยตามตัวเรา แล้วก็มีวงของ skill 1อ่ะมาอยู่ที่ตัวหมา ก็คือหมายความว่า เราจะได้ buff ของ skill 1ตลอดเวลานั่นเอง โดยที่ไม่ต้องเข้าไปยืนในวง เรานึกออกใช่ไหม ก็คือเหมือน buff ติดตัวนั่นแหละนะฮะ ซึ่ง skill นี้ยังมีข้อดีอีกก็คือมันจะมี damage เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง damage นี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นวงกระเพื่อมหรือว่าโดนแค่ตัวเดียว อันนี้เรายังไม่รู้เพราะเรายังไม่เห็น skill play นะฮะ ใช้ ulti ทั้งหมด 80 หน่วย เยอะเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ ulti คือถ้าวนดีๆ ผมว่ามันก็คงไม่มี downtime นะฮะ buff ได้เรื่อยๆ buff DEF ได้เรื่อยๆ buff damage หินได้เรื่อยๆ แต่ว่าบังคับ 3 หินที่อยากได้ buff ทั้งหมดต้องเล่น 3 หินนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน passive ของ ชิบะอินุของเรานะฮะ passive เนี่ย เมื่อเรากด ulti สมาชิกทีมจะได้ DEF เพิ่ม 25% อันนี้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ มีทั้งบวกเปอร์เซ็นต์ทั้งบวก เป็นหน่วย เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวละครที่บวก damage ได้ทุยบวก DEF ได้เยอะมากๆ บอกเลยอึกทนแน่นอนตัวละครนั้น นะฮะ ก็ อีก passive หนึ่งมันก็คือบวก DEF เหมือนกัน แต่ผมยังงงๆอยู่เพราะฉะนั้นข้าม <laughs> รอตัวมันเข้า ก่อนแล้วค่อยมาพูดอีกที ก็ประมาณนี้ อ่ะ นี่คือสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดเกี่ยวกับตัวโกโร่นะฮะ อ่ะ เรามาพูดถึงสิ่งที่เราไม่รู้บ้าง คือ อันนี้ผมสงสัยว่า buff ที่มันให้เนี่ย มันแจกเฉพาะตัวที่ยืนในสนามหรือเปล่า เพราะว่าบางอันมันบอกว่าแจกทุกตัว บางอันมันไม่ได้บอก ถ้ามันแจกให้ทุกตัว หมายความว่าอัลเบโดที่ไม่ยืนในสนามเนี่ย จะได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะฮะ ก็คือมันจะเทพเลยอัลเบโดเนี่ยได้ DEF เพิ่มอีก เดี๋ยวจะมีดาบใหม่ที่ damage เพิ่มตาม DEF อีกอะไรประมาณนั้นนะฮะของอัลเบโด ก็ประมาณนี้ครับ สิ่งที่เรารู้และสิ่งที่เราไม่รู้ สำหรับตัวโกโร่ซึ่ง ทีมมันคงบังคับแหละนะว่าต้องเล่นทีมหิน คล้ายๆกับซาระที่ต้องไปกับสายฟ้า นะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ไปด้วยนะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย